13ครับไป13เปิดน้ำเราผ่านน้ำไหม เดิมไม่แกะไม่เปิดนะครับไปฟังเสียง เดี๋ยวเราก็จะเนี่ยจริงๆไล่น้ำมันให้มันออกก็ดีนะเวลาน้ำมันมันค้างในปั๊มน้ำมันเก่ามันจะได้ออกไปหัวฉีดจะได้สะอาดนะลูกค้าเอาไปฟังเสียง ไล่น้ำมันเก่าไปให้มันปล่อยใส่ขวดไว้ก็ได้ ปล่อยใส่ขวดไว้เนี่ยน้ำมันเหลืองๆเนี่ยค้างอยู่มันเหลืองเนี่ย หัวฉีดจะได้สะอาดครับ ดูน้ำมันเครื่องก่อน โอ้ขาวแวบเลยน้ำมันขึ้นไว้เนี่ย น้ำมันใหม่กิ๊บเลยเนี่ย โอ้ตัวนี้น้ำมันใหม่เลยอ่ะ โอ้นิ่มเลยครับ เอา ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยว ลมดำยังไม่มีเลยจ้ะ สุดๆไป โอเคไม่ร้องไม่ไอไป ดับไปเลยนี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอเค